สิบ ตัวเลขเกี่ยวกับดวงจันทร์ที่ชวนรู้จัก มีตัวเลขอะไรบ้างที่เกี่ยวข้องกับดวงจันทร์ แล้วก็เป็นตัวเลขที่น่าสนใจ เราจะมาเล่าให้ฟังกันนะครับ ประมาณ สิบ นาที
สวัสดีครับ ดูดาวกัน Arcturus Astronomer วันนี้จะมาเล่าเรื่องของ เอ่อ ตัวเลขที่สำคัญเกี่ยวกับดวงจันทร์นะครับ ว่าดวงจันทร์เนี่ยมีพารามิเตอร์อะไรที่น่าสนใจบ้าง เราจะมาเล่าไล่ไล่พารามิเตอร์ที่สำคัญเกี่ยวกับดวงจันทร์กันเลยนะครับ เอาล่ะ เราไปกันเลยครับ เรื่องที่หนึ่ง ดวงจันทร์เนี่ย เอ่อ รัศมีกับเส้นผ่าศูนย์กลางอะไรพารามิเตอร์เป็นยังไงนั้น อ้าว เรามาลองดูข้อมูลกันดีกว่าสำหรับดวงจันทร์ อันนี้ถ้าเกิดเรามอง อ่ะ อันนี้เรามองจากนอกโลกเนาะ เราก็จะเห็นดวงจันทร์แล้วก็โลกเรา ซึ่งจะเห็นว่าดวงจันทร์กับโลกเราเนี่ยขนาดก็ ดูเหมือนว่าจะใหญ่เล็กต่างกันค่อนข้างเยอะนะ แต่ว่าข้อมูลดวงจันทร์เป็นยังไง ข้อมูลข้อที่หนึ่งที่อยากให้รู้จักกันไว้ก็คือ ดวงจันทร์เนี่ย มี อันดับความสว่างเนี่ยเวลาจันทร์เพ็ญเนี่ยประมาณลบสิบสอง ซึ่งสองนี่คือสว่างราวๆเอ่อมากกว่าดาวศุกร์ที่สว่างที่สุดในท้องฟ้านะสำหรับดาวต่างๆเนี่ยก็สว่างกว่าตั้งแปดแมกนิจูดนะค่อนข้างเยอะเลยนะเออแต่จันทร์เพ็ญก็ไม่เท่ากับอาทิตย์ อาทิตย์เนี่ยเขาจะประมาณราวๆเอ่ออันดับความสว่างลบยี่สิบหกซึ่งก็คือสว่างกว่าตั้งเอ่อสิบแปดแมกนิจูดเลยเนาะค่อนข้างเยอะมากเลย เลขที่แรกที่อยากให้รู้จักก็คือ เอ่อแมกนิจูดลบสิบสองนะครับ ในวันจันทร์เพ็ญ เอาล่ะ เรามาดูข้อมูลข้อที่สองกันดีกว่า ข้อมูลข้อที่สองก็คือ เอ่อเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับ ในที่นี้เส้นผ่าศูนย์กลางเขาก็เขียน physical parameter ไว้ที่ diameter สามพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลเมตรเนาะเอ่อรัศมีเนี่ยเล็กกว่าโลกราวๆหนึ่งในสี่นะครับ อืม อันนี้เป็นข้อมูลที่สองที่อยากให้รู้จัก เอาละเรามาดูข้อมูลที่สามนะกันดีกว่า ข้อมูลที่สามนะ ทางด้านซ้ายล่าง orbital period คือ ยี่สิบเจ็ดจุดห้า วัน ก็คือวงโคจรที่โคจรจากดวงจันทร์โคจรรอบโลกครบหนึ่งรอบเนาะ แต่ทีนี้เราจะนิยาม ยี่สิบเจ็ดจุดห้า แต่เดือนนึงเราตั้ง สามสิบ วันนี่นะ ยี่สิบเก้า สามสิบ วัน ทำไมมันถึงไม่เท่ากัน เอาล่ะ เราจะมาลองดูภาพปรากฏการณ์ตรงนี้กันเลยนะครับ เอาล่ะ เรามาค่อยๆดูกัน อันนี้นะ เอ่อ มองจาก โลกนะ ก็คือว่า เดี๋ยวเราจะลองเดินทางไปที่ตรงบริเวณโลกให้เป็นจุดศูนย์กลางนะ อ่า แล้วก็มองซูมออก เราก็จะเห็นว่าอันนี้เป็นดวงจันทร์โคจรรอบเราถูกไหมครับ เอาล่ะ แต่ทีนี้ ถ้าถ้าต้องการเห็นชัดๆนะ จะต้องออกไปไกลกว่านั้น เอาล่ะ เดี๋ยวเราจะออกเดินทางไปไกลกว่านั้นเนาะ แล้วเราก็ลองมองมองไปยังกลับมายังที่โลกนะครับ ว่า โคจรของดวงอาทิตย์ เอ่อ แล้วก็โลกดวงจันทร์เนี่ยมันสัมพันธ์กันยังไงบ้างเนาะ อืม เอาล่ะ เรามาดู อันนี้เราซูมมาที่โลกนะครับ ซึ่ง เดี๋ยวเราจะขยับไปไปกันทีละวันนะครับ สำหรับโลกเราคือตรงนี้เนาะ เราจะเซตไว้ที่ประมาณวันที่ ยี่สิบหก เนาะ ซึ่งเป็นวันที่เกิดจันทรุปราคาในเดือนนี้เนาะ คือเป็นวันที่จันทร์เพ็ญนั่นเอง ทีนี้เราจะมาลองนับวันไปพร้อมๆกันนะ อันนี้จะ อันนี้ถ้าเกิดเรามองจากดวงอาทิตย์จะเห็นว่าดวงจันทร์เนี่ย อยู่ตรงข้ามกับดวงอาทิตย์เลยเนาะ อยู่คนละแนว เอาล่ะ ซูมมาอีกทีนึง อ่ะ ตั้งตั้งศูนย์กลางอีกทีนึง ยี่สิบหก แล้วก็ยี่สิบเจ็ด แล้วจะเป็นยังไงต่อเนาะ เอาล่ะ เรามาลองชมกันเลยช้าๆนะครับ อ่ะ ดวงจันทร์ก็จะโคจรรอบโลกนะ อ่ะ ทีนี้ อ่า หมุนมาเรื่อยๆ อันนี้ครบครึ่งทางแล้วเนาะ อันนี้คือประมาณครึ่งทางนะครับ นี่คือครึ่งทาง ดวงจันทร์ก็จะมาอยู่ตรงข้ามกับดวงอาทิตย์แล้วเนาะ แล้วก็กลับมาอยู่ฝั่งเดียวกับดวงอาทิตย์เนาะ อันนี้เห็นปะว่าดวง ดวงจันทร์มาอยู่ฝั่งเดียวกับดวงอาทิตย์แล้ว เอาล่ะ เราจะไปกันต่อนะ ช้าๆด้วยกัน ทีนี้ดวงจันทร์ก็จะโคจรหมุนต่อเนาะ แต่ทีนี้ยังจำได้ไหมว่าเมื่อกี้ เอ่อ เรานิยามว่าดวงจันทร์เนี่ยมันจะต้องตรง เอ่อ ตรงกับดวงอาทิตย์อีกรอบหนึ่งเนาะ ซึ่งเอ่อ ลองสังเกตเนาะ เส้นสีฟ้าเมื่อกี้เป็นเส้นวงโคจรโลกตอนแรกมันเป็นแนว แนวจากซ้ายไปขวาเนาะ แต่ตอนนี้มันเอียงขึ้นไปข้างบนเนาะ อืม เพราะฉะนั้น ตอนนี้ดวงจันทร์ก็มาโคจรใกล้ๆกับตำแหน่งที่ เอ่อ เป็นกลุ่มดาวเดิมนั่นแหละ แต่ว่าตอนนี้มันต้องขยับไปอีกนิดนึงเนาะ ขยับอีกสักสองวัน นี่ถึงมันมันถึงจะมาใกล้ๆกับจุดเดิมที่อยู่ตรงข้ามดวงอาทิตย์อีกครั้ง อ่า เรามาดูกันว่ามันตรงข้ามดวงอาทิตย์จริงไหม นี่เห็นไหมว่าดวงจันทร์ก็อยู่ตรงข้ามดวงอาทิตย์อีกครั้ง แต่มันต้องขยับขยับวันเข้าไปอีก อีกสองวันนะครับ อ่า เพราะฉะนั้นไม่ต้องตกใจเลยว่าทำไมดวง อ่า ตัวเลข ยี่สิบเจ็ด วันมาได้ยังไง ยี่สิบเจ็ด วันก็คือการที่มันมาตรงกับดาวดวงเดิมอีกครั้งนะครับ อ่า ตัวเลขตัวที่สี่นั่นก็คือ เอ่อ ดวง ดวงจันทร์เนี่ยโคจรรอบโลกเนี่ยครบหนึ่งรอบเนี่ยก็คือใช้เวลา ยี่สิบเก้าจุดห้า วันนะครับ อันนี้ก็คือเป็น อ่า synodic month นะครับ แต่ข้อ ข้อก่อนหน้านี้เป็น sidereal month ซึ่งก็คือ เอ่อ ดวงจันทร์ดาราคติเทียบกับดวงดาวเบื้องหลังคือ ยี่สิบเจ็ด วันนะครับ แต่ถ้าเกิดเราต้องการเทียบกับดวงอาทิตย์นะ เราจะเป็น ยี่สิบเก้าจุดห้า วันนะ อันนี้ก็เป็นตัวเลขสองอันที่แตกต่างกันนะ อ่า ผมยก อ่า ทีนี้จะยกตัวอย่างเมื่อกี้เราเปรียบเทียบจาก จาก เอ่อ มอง มองจากนอกโลกที่เรามองจากในโลกละกันเนาะ เอาเราจะลองตรงนี้ดู ก็สมมุติว่าอย่างอันนี้นะ วันที่ วันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมนะครับ ดวงจันทร์อยู่ใกล้ๆกับดาวพอลลักซ์นะ หรือว่าตรงนี้เนาะ ดาวคนคู่ตรงนี้ ทีนี้ เอ่อ ถ้าเกิดเราขยับมา ยี่สิบเจ็ด วันเนาะ เอา มันจะตกกับวันที่เท่าไหร่ เอาลองมาดูกันเลย ยี่สิบเจ็ด วันนะครับ ยี่สิบเจ็ด วัน ขยับไปเลย เห็นไหมครับว่า ยี่สิบเจ็ด วันกลับมาอยู่ใกล้ๆตำแหน่งเดิมเลยเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ย แต่ว่า ยี่สิบเจ็ด วันเนี่ยมันก็ยังไม่ทำให้ เอ่อ สำหรับ ดวงจันทร์เนี่ยมันกลับมาอยู่ที่ ตำแหน่งที่ตรงกับดวงอาทิตย์หรือเฟสเท่าเดิมอีกครั้งนะครับ อันนี้เราลองดูนะ อันนี้คือวันที่ สิบสาม ก็คือ ยี่สิบเจ็ด วันนับจากวันนี้ สิบเจ็ด พฤษภาคมแล้วดวงจันทร์เสี้ยวบางมากเลย แต่ลองดูเมื่อเทียบกับวันนี้นะ ดวงจันทร์เนี่ยเสี้ยว เอ่อ เข้มกว่าเนาะ เสี้ยวสว่างเยอะกว่าเนาะ มันต้องใช้เวลาอีกสองวันขยับมาอีกนิดนึงนะ มันถึงจะสว่างเท่านี้เนาะ นี่แหละก็คือเรื่อง เอ่อ ซิโนดิกมากับ ที่มันไม่เท่ากันนะ อันนี้ข้อสาม ข้อสี่ ข้อห้าดีกว่า ข้อห้านะครับ เอ่อ ตัวเลขที่สำคัญอีกอันนึงก็คือ เอ่อ การ การดวงจันทร์ใกล้โลกไกลโลกเนาะ ซึ่งดวงจันทร์ใกล้โลกไกลโลกหรือว่าเราเรียกว่า perigee กับ apogee เนาะ perigee เป็นจุดที่ดวงจันทร์ใกล้ใกล้โลก peri คือใกล้ apogee คือไกลโลกนะครับ อ่า ซึ่งสำหรับ perigee เนี่ย ดวงจันทร์จะใกล้โลกที่สุด ถ้าพร้อมกับจันทร์เพ็ญเราก็จะเรียกว่า supermoon นะครับ อ้าว แต่ทีนี้ เราก็รู้กันอยู่ว่า supermoon เนี่ยเกิดในแต่ละแต่ละปีเนี่ยมันไม่ได้ตรงกับเดือนเดียวกันเนาะ ซึ่งไอ้จุดนี้มันก็จะเกิดการแกว่งสายรอบๆ รอบๆโลกเนาะ ทำให้จุด จุดที่เป็นจุดใกล้โลกอ่ะมันส่ายไปเรื่อยๆทุกๆวันนะครับ ซึ่งหนึ่งรอบใช้เวลา แปด ปีนะครับ ตัวเลขที่อยากให้จำเป็นตัวเลขที่ห้าก็คือ แปด ปีนั่นเองนะครับ ก็คือตัวเลขที่ดวงจันทร์จะแกว่งหรือเราใช้คำศัพท์ คำศัพท์ที่เราอธิบายถึงการแกว่งตรงนี้ว่าอะไร นะครับ เราก็จะเรียกว่า เป็นการการแกว่งนะครับ แต่ว่าสำหรับโลกโลกเราเนี่ย เอ่อ ชื่อภาษาไทยเนี่ยไม่ได้มีนะครับ เอ่อ ชื่อเราเรียกว่า lunar precession นะ precession เป็นการแกว่งกวัดของวงโคจร ทำให้ไอ้วงรีของมันเปลี่ยนไป แปดจุดแปด ปี สมมุติว่าปีนี้นะครับ supermoon ตรงกับเดือน พฤษภาคมนะครับ พฤษภาคมเนี่ยดวงจันทร์เกิด supermoon เกิดจันทรุปราคาด้วยอะแต่ ถ้าเกิดต้องการให้เกิดเอ่อ supermoon อีกครั้งนะ อันนี้ไม่นับจันทรุปราคา ต้องการเกิด supermoon อีกครั้งบริเวณกลุ่มดาวแถวๆแมงป่องเนี่ย จะต้องรออีกราวๆแปดปีนะ มันถึงจะกลับมาที่ตำแหน่งเดิมอีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่า โอเค อันนี้คือข้อ อ่า เราไปเมื่อกี้ข้อ ข้อนี้แล้ว เดี๋ยวเราจะดูที่ข้อต่อไป ไปกันเลยครับ
ข้อหก เอ่อ สิบแปด ปีเป็นตัวเลขโดยประมาณกับการที่จะเกิด สุริยุปราคาจันทรุปราคาในตำแหน่งเดิมๆอีกครั้งหนึ่ง มันพิสูจน์ยังไงนะ อ่ะ เรามาลองย้อนเวลานิดนึง อันนี้คือดวงจันทร์เนี่ยจะเคลื่อนที่ตัดเส้นสุริยวิถีตรงนี้เนาะ อยู่ในกลุ่มดาววัวเนาะ ซึ่งจุดตรงนี้เขาเรียกว่าจุดโหนดตัดโหนดขาขึ้นนะครับ ซึ่งเป็นจุดที่วงโคจรดวงจันทร์ตัดขึ้น แต่ทีนี้เราขยับไปอีกนิดนึงเนาะ อันนี้จุดนี้เขาตัดขาขึ้นพอดีนะ เอ่อ จุดนี้ถ้าเกิดดวงอาทิตย์มาโปะเชะตรงนี้ก็จะเกิด เอ่อ สุริยุปราคาได้ แต่ถ้าเกิดดวงจันทร์อยู่ตรงตรงข้ามกับตำแหน่งนี้พอดีก็อาจจะเกิดจันทรุปราคาได้พอดีเนาะ ซึ่งมันเป็นบริเวณเล็กๆบนท้องฟ้าเท่านั้นเอง เอาล่ะ อันนี้จุดตัดขาขึ้นหรืออีกชื่อหนึ่งก็คือถ้าชื่อทางโหราศาสตร์เรียกราหูนะครับ อันนี้เลยขึ้นไปไม่โดนดวงอาทิตย์เนาะ แล้วเขาก็มาตัดกับดวงอาทิตย์ตรงแถวๆนี้อีกหกอันนี้เป็นจุดตัดโหนดขาลงเนาะ ก็คือตรงข้าม อ่า นั่นเอง จุดตัดโหนดขาลงเนี่ย หรือ descending node เนาะ เมื่อกี้เป็น ascending node อ่า ตัวตรงนี้ก็คือเกตนะครับ อ่า อ่า แล้วก็ตรงนี้เนี่ยไปต่อดวงดวงจันทร์ก็จะไปอ้อมทางด้านล่างเนาะ แล้วก็ขึ้นมาจ๊ะเอกันอีกครั้ง ก็คือตรงเส้นสุริยวิถีในเวลาต่อมา ทีนี้ไอ้ตรงที่มันจะมาพอดีตรงนี้ ไอ้ตรงจุด จุดที่มันจุดตัดวงโคจรขาขึ้นเนี่ย มันก็มีการเลื่อนเหมือนกันนะ จริงๆมันก็จะมีการเลื่อน ไปทางทิศตะวันตก นะ ปกติตะวันตกกับตะวันออกเราจะดูยังไงเนาะ ฝั่งข้างซ้ายในรูปเป็นตะวันออกนะครับ ฝั่งข้างขวาเป็นตะวันตก ไอ้จุดเนี้ยมันจะเลื่อน มันจะมีการเลื่อนถอยหลังไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะ เช่น เช่น ผมยกตัวอย่างอันนี้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะ เราขยับไปเป็นปี สองพันยี่สิบสอง แล้วกันเนาะ อ่ะ แล้วลองขยับกันดู อืม อันนี้เนี่ยจะเห็นว่าจุดตัดขาขึ้นเมื่อกี้อยู่กลุ่มดาววัวนี้นะค่อนมาทางกลุ่มดาวแกะ เราเห็นป่ะจุดตรงนี้มันเลื่อนถอยหลัง ซึ่งรอบหนึ่งกว่าจะมาเจอที่เดิมคือ สิบแปด ปีนะ อันนี้เป็นตัวเลขที่หกที่อยากให้ชวนรู้จักกันนะครับ เอาล่ะ อันนี้ก็คือว่าด้วยเรื่องสุริยุปราคาจันทรุปราคาที่เกี่ยวกับดวงจันทร์ อ่ะ ตัวเลขที่เจ็ดที่อยากให้รู้จักเกี่ยวกับดวงจันทร์ นั่นคือ เอ่อ ระยะห่างจากดวงจันทร์ถึงโลกนะครับ ซึ่งระยะห่างนั้นเท่ากับเท่าไหร่ ก็เฉลี่ยกันนะ ตั้งประมาณ สามแสนแปดหมื่น กิโลเมตรนะครับ แต่ แต่ก็จะมีค่าข้อเจ็ดมีค่าเฉลี่ยแล้วเนาะ ก็ต้องเป็นค่าแปดกับข้อเก้า ข้อแปดก็คือจะเป็น จุดใกล้โลกกับไกลโลกที่สุดเนาะ ซึ่ง จุดใกล้เนี่ยจะประมาณ สามแสนสี่หมื่น กิโลเมตรโดยประมาณนะครับ แล้วก็จุดไกลโลกจะประมาณ สี่แสน กิโลเมตรนะครับ อ่า สี่แสน กิโลเมตร สี่แสนหนึ่ง นิดนึงเนาะ แล้วแต่ แล้วแต่โดยประมาณ นะครับ เอาล่ะ อันนี้ก็คือเก้าข้อแล้วเนาะ แล้วเราจะเอาตัวเลขตัวสุดท้ายอะไรดี แน่นอนที่สุด ดวงจันทร์ก็คงเป็นดาวที่สว่างที่สุดในท้องฟ้าอันดับหนึ่งยามค่ำคืน ที่ทุกๆท่านสามารถสังเกตเห็นได้ ไม่ยากเลยนะครับ เป็นดาวที่อยากให้รู้จักดาวดวงนี้ให้ดี นะครับ เราจะไปดูดาวดวงอื่นได้อย่าง มีความรู้มากขึ้นครับ โอเค ขอบคุณมากครับ
ฟังจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ หรือกด Subscribe Channel ของเรา Arcturus Astronomer นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป แล้วเรามาติดตามปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์ เรามาดูดาวกันให้เป็นใน Channel นี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามเรามาตลอด สวัสดีครับ